สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกวันนี้ ก็คงจะลงมือทำคลิปนะคะ เพื่อเป็นการต่อยอดนะคะ หลายคนก็คงจะสงสัยนะคะว่าทำไมน้อยหน่าช่วงหลังๆมานี้จะทำคลิปยาวบ่อยมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิป สาม นาที สี่ นาทีนะคะ หลากหลายรูปแบบนะคะที่น้อยหน่าทำแล้วก็หลายๆสถานที่นะคะที่ถ่ายทอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมนะคะ หรือว่าประเพณีของหมู่บ้าน หรือแม้กระทั่งนะคะการใช้ชีวิตของชีวิตชนบทนะคะ แต่ส่วนมากแล้วน้อยหน่าเองไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่นะคะ ก็มาลองทำดูหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโฆษณาในคลิป reels ซึ่งตอนนี้น้อยหน่าผ่านโฆษณาในคลิป reels มาได้เกือบสองเดือนแล้วนะคะ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่ท้อถอยนะคะในการสร้างคลิปหรือว่าสร้างคอนเทนต์กันต่อไป น้อยหน่าเองก็ลองนะคะลองมาสัมผัสแล้วก็ทำมาหลายอย่างเหมือนกันนะคะว่าแบบไหนนะจะทำให้คลิปของคุณปังนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้อยหน่าโฟกัสตอนนี้ก็คือเรื่องของนาทีนะคะ เพราะว่านาทีของน้อยหน่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเข้าดู หนึ่งพัน ครั้ง สองพัน ครั้ง สามพัน ครั้ง ตอนนี้ครบหมดแล้วนะคะ แต่ที่ขาดอยู่ตอนนี้นั่นก็คือการสะสม หกหมื่น นาที ตอนนี้เดินทางมาเกือบถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ในการใช้ระยะเวลาตรงนี้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ เพื่อนๆอย่าท้อถอยนะคะ กับการทำสื่อหรือว่าจะเป็นออนไลน์นะในส่วนของเรื่องอนาคต เพราะนั่นก็คือมันเป็นอนาคตจริงๆ แบบเขาเรียกกันว่าเงินดิจิตอลนะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนเองบอกว่าท้อแล้วก็เหนื่อยในการทำคลิป ไหนๆเราเล่นคลิปแล้วนะคะ เราเสียเงินค่าเน็ตไปแล้วนะคะ ถ้าเราจะลงนะคะในส่วนของความบันเทิงมั่งนะคะ หรือว่าพยายามนะคะไปดูกฎเกณฑ์นะที่ทางพี่มาร์คนะคะ ส่งมาให้ว่าเขาต้องการให้คุณทำแบบไหน ยิ่งลงคลิปเยอะๆเท่าไหร่นะคะ การสะสมเวลาตรงนั้นก็จะบวกควบคู่กันไป น้อยหน่าเองก็อยากจะฝากถึงทุกคนอย่าท้อถอยนะคะ ให้สู้ต่อไป ส่วนเรื่องนาทีตอนนี้ที่น้อยหน่อยน้อยหน่าต้องการมากที่สุดก็คือ หกหมื่น นาทีนะคะ นอกนั้นก็ผ่านหมดแล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความมุ่งมานะแล้วก็พยายามสร้างคอนเทนต์นะคะ ที่ให้ทุกคนนะคะเข้าถึงเราแล้วก็ เอ ไอ ก็จะเป็นคนดันคลิปของเราเอง ถ้าคลิปของเรามีคุณภาพดีพอ การสร้างตัวตนก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะ ลงคลิปยาวนะบวกควบคู่กับลงคลิป reels ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกๆคนแล้วเราจะไปสู่ชัยชนะด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ